สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เทียบได้ว่าเป็นเดือนเกิดของคุณนะคะลวินับลัคนาดูปากลวินะคะนับลัคนานะคะ ชาวลัคนาราศีตุลค่ะในเดือนนี้นะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยอยากอยู่สงบสงบเงียบๆนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งเนี่ยคือคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องที่ อืมเรื่องที่แบบเสียหาย แบบปุบปับฉับพลันนะคะซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะคะ รู้แค่ว่าเออมันมีเรื่องเกี่ยวกับเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของปุบปับฉับพลันเนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ดวงเพิ่มเติมนะคะ ให้มาติดต่อที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ค่ะ เราวิอ่านได้ไม่หมดนะคะ บอกตรงว่าเราข้อมูลแค่นี้เราวิตอบไม่ได้นะคะอ่ะก็โดยหลักๆแล้วเนี่ยคุณอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ เงียบๆในสถานที่เงียบๆปิดๆนะคะ เพื่อทำสมาธิแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในเรื่องทั่วไปเนาะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของความรักค่ะ ความรักของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ คือคู่ครองของคุณนะคะ มีส่วนในการ support เงินค่ะ มีส่วนในการให้ให้ทุนทรัพย์นะคะ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกมีนะคะทำให้คุณรู้สึกชื่นใจในชีวิตนะคะ เป็นเหมือนความมั่นคงในชีวิตของคุณค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเจอเรื่องที่มันไม่คาดฝันในชีวิตนะคะ แต่คุณก็จะสามารถผ่านไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคู่ครอง ซึ่งจริงหรือเปล่าเนี่ย มันก็ต้องดูคู่ครองในพื้นดวงกำเนิดของคุณด้วยว่าเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาเขาเขาจะยังไงต่อแล้วคุณ คุณควรจะต้องมีคู่ไหมเนี่ย อันเนี้ย ค่อยมาดูที่หน้าโปรไฟล์นะคะ บางคนเนี่ยมีคู่แล้วมัน toxic นะคะ บอกตรงๆเลย อันนี้คือสิ่งที่เราวิเคยเจอนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณยังมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคนที่หาคู่ครองนะคะ คือเหมือนคนที่เป็นคนโสดนะคะ เกณฑ์ในการที่จะหาคนใหม่นะคะ เกณฑ์ที่จะหาคนใหม่ถามว่ามีไหม มีนะคะ เป็นเกณฑ์ที่มาจากทางไกลนะคะ เป็นคนที่หรือเป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณค่ะ เป็นคนแนะนำให้นะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งคือคนที่คนคุยอยู่อะค่ะ คุณจะรู้สึกว่ามันวุ่นวาย คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนสับสนนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเกิดคุณจัดการปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ย เขาจะเป็นคู่ที่ดีของคุณในอนาคตนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการงานค่ะ การงานของชาวลัคนาราศีตุลถือได้ว่าเป็น the best เลยนะคะ ว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอุดนะคะ แล้วก็ย้ายเข้าสู่ตรงนี้อยู่ในตำแหน่งของการงานคืองานคุณเนี่ย แต่ก็ต้องบอกนะอุดมันมาจากตรงนี้ <laughs> คือ คุณจะโชคดีในเรื่องของการทำงานค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเจอเรื่องโชคดีเนี่ยคุณต้องแก้ปัญหาก่อนนะคะ อย่าลืมค่ะสิ่งที่คนตุลเป็นมาอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่เกิดของคุณเลยนะคะ คือคุณต้องแก้ปัญหาก่อน คุณถึงจะได้รับความโชคดีนะคะจำคำนี้ไว้นะคะ แก้ปัญหาก่อนแล้วค่อยรับความโชคดีนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่แก้ปัญหาคุณบ่นกับปัญหานะคะ คุณรู้สึกว่าโชคชะตามันมันแบบทำไมทำร้ายคุณอย่างนี้นะคะ แล้วคุณเป็นนักบ่นมืออาชีพนะคะ คุณจะไม่ได้รับความโชคดีนี้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรให้แก้นะคะ หยุดบ่นแล้วลงมือทำนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นเรื่องของ เรื่องของการเงินนะคะ การเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ให้ระมัดระวังการติดขัดในเรื่องของการเงินค่ะ การติดขัดในเรื่องของการเงินนี้นะคะ การติดขัดในเรื่องของการเงินนี้นะคะ มาจากคู่ครองหุ้นส่วนของคุณค่ะ มีความเป็นไปได้หุ้นส่วนมาช่วยใช้เงินของคุณนะคะ การติดขัดนี้นะคะ การติดขัดนี้มาจากผู้ใหญ่ของคุณนะคะ การติดขัดนี้มาจากผู้ใหญ่ของคุณหรือว่าเพศชายนะคะ อย่างที่เราวิบอกไปว่ามีคู่ก็อาจบางคนอาจจะดี มีคู่อาจจะไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้มันมันชีวิตของคนเรามันสลับสับเปลี่ยนกันไป มันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยจากภาพรวมตรงนี้ที่เราวิเห็นเป็นดวงจรยังไม่เห็นพื้นดวงกำเนิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินค่ะ มันจะติดขัดนะคะ มันจะติดขัดค่ะ มันจะติดขัด แต่ว่ามันจะมั่นคงนะ เป็นประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ คือสิ่งที่ต้องระวังค่ะ สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยให้ระมัดระวังนะคะ ตัวเองนะคะ เกิดอุบัติเหตุ ให้ระมัดตัวเอง ระมัดระวังตัวเอง เจ็บป่วย ให้ระมัดระวังตัวเองนะคะ ให้ระมัดระวังตัวเอง ที่จะรู้สึกแพนิคไปกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ โดยไม่จำเป็นเนาะ โดยไม่จำเป็น โดยไม่จำเป็นคืออะไร คือเราไม่รู้ คือเหมือนเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็แพนิควิตกกังวลไปก่อนนะคะ ให้ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ เราวิอ่านดวงให้เพื่อนๆจบเรียบร้อยแล้วค่ะ และในเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนั้น อย่าลืมกดติดตามช่องของรวิไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด follow รวิได้ทุกช่องทางที่ทุกๆท่านกำลังรับชมอยู่ค่ะ มันไม่ได้มีแค่การอ่านดวงประจำเดือนนะคะ มันจะมีเกร็ดโหราศาสตร์อะไรบางอย่าง ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ และนะคะ และ และถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวให้รวิช่วยหาถึง root cause ของปัญหาให้นะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ค่ะ เพื่อที่หาหาเหตุของปัญหาเสร็จแล้วจะได้ไปเสริมดวงให้ถูกต้องตามหลักโหราศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้รวิขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านดวงในสไตล์ของรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ